รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์ครับ ทุกวันจันทร์ครับ เวลา 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้กับพิธีกรที่หล่อที่สุดในประเทศครับ ผมออสกิรติเทพทันครับ วันนี้การแต่งตัวของผมไม่ได้แปลกไปนะฮะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็แต่งประมาณนี้แหละฮะเวลาไปไหนมาไหน แต่วันนี้ครับ เราจำเป็นต้องแต่งตัวให้สุภาพครับ เพราะว่าที่นี่คือห้องอาหารกลางแจ้งที่สูงที่สุดเดี๋ยวเราจะมา test อาหารเขากันครับ แล้วคุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวได้แบบผมเหมือนกันครับ ต้องติดตามมาที่ไหนนะฮะ เอาล่ะแต่ตอนนี้ไปพบกับน้องเอฟก่อนครับ ในช่วง Go On ตลอดเมืองชลครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
ขอบคุณพี่อ้อมเหมือนเช่นเคยนะครับและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วง Go On ตลอดเมืองชลครับถ้าหากพูดถึงการท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรีแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านคงกำลังที่จะนึกถึงทะเลนะครับภูเขาแล้วก็อาหารทะเลอร่อยๆแต่ว่าวันนี้ครับไฮไลท์ไทยแลนด์ของเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชลบุรีในแง่มุมที่แตกต่างครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดครับเราจะไปไหว้พระนะครับไปกราบสักการะขอพรกันนะครับแต่ว่าจะเป็นวัดไหนและมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวตามผมไป Go On ตลอดเมืองชลกันเลยครับ เฮ้ย คุณผู้ชมครับคือทั้งหมดเนี่ยนะครับด้วยความศรัทธาที่ผมมีนะฮะบวกกับเรื่องราวดีๆที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นผมจึงขึ้นมาถึงบนนี้ฮะคุณผู้ชมและผมก็มารู้ซึ้งตรงนี้เองว่าทำไมพี่อ๊อถึงให้ผมมา พี่อ๊อครับ ขอบคุณมากครับพี่ ป้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อฮะเห็นเขาบอกว่าด้านบนนี้นะครับวิวสวยมากป้าไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับผมขึ้นมาถึงบนนี้แล้วนะครับพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าข้างบนนี้นะครับวิวสวยมากๆครับคุณผู้ชมสมกับคำล่ำลือจริงๆนะครับและที่สำคัญอากาศดีมากลมพัดตลอดและเรายังสามารถเห็นชลบุรีแบบ360องศาครับคุณผู้ชม360องศา <laughs> เอาละคุณผู้ชมครับและบนยอดเขาแห่งนี้นะครับจะมีมณฑปอยู่หลังนึงนะครับซึ่งภายในมณฑปเนี่ยจะมีรอยพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่2รอยด้วยกันนะครับและด้านหลังนะครับจะมีอาคารหลังเล็กซึ่งด้านในเนี่ยนะฮะจะมีพระพุทธรูปปางสายญาติประดิษฐานอยู่ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกราบขอพรกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับสำหรับมณฑปนะครับที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะครับและวิหารพระนอนนั้นสร้างขึ้นมา200 ปีแล้วละครับและคุณผู้ชมสามารถเดินทางมากราบนมัสการนะครับได้ทุกวันที่วัดเขาพระพุทธบาทบางทรายจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับรูปแบบของศิลปะบนงานสถาปัตยกรรมนะครับของสิ่งปลูกสร้างถาวรวัตถุที่อยู่บนยอดเขาแห่งนี้ได้รับอิทธิพลมาจากยุโรปครับซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่ 5 แล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับและหอระฆังแห่งนี้นะครับก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของงานสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมแบบยุโรปนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับตอนลงเนี่ยนะครับสบายมากๆเลยไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับตอนนี้เรี่ยวแรงผมนี่ยังเต็มร้อยอยู่เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปวัดเนินสุทธาวาสกันต่อเลยครับ
Lately, I've been stuck imagining.
คุณผู้ชมครับวัดเนินสุทธาวาสเนี่ยนะครับย้อนกลับไปในสมัยอดีตนะครับชาวจังหวัดชลบุรีจะเรียกวัดนี้ว่าวัดเนินเฉยๆครับด้วยเหตุที่วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินสูงนั่นเองและด้านหลังของผมนะครับเป็นพระอุโบสถหลังเก่าครับซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาครับอุโบสถหลังนี้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีลักษณะการสร้างแบบสมัยนิยมครับปลายกรุงศรีอยุธยานะครับพระอุโบสถส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสร้างเป็นลักษณะเหมือนท้องเรือสำเภานะครับแล้วก็จะมีหัวเรือเนี่ยเป็นลักษณะที่เชิดขึ้นมาแต่ว่าด้วยปัจจุบันนี้นะครับกาลเวลาผ่านไปอาจจะมีการชำรุดทรุดโทรมนะครับทางวัดก็เลยบูรณะปฏิสังขรณ์จนมีลักษณะตามที่เราเห็นอยู่ตอนนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับและลวดลายของงานประติมากรรมนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับถือได้ว่าเป็นงานประติมากรรมที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจริงๆครับลวดลายที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเขาได้แรงบันดาลใจมาจากสับปะรดครับซึ่งทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจะหาชมได้ที่นี่ที่เดียวครับที่วัดเนินสุทธาวาสครับ คุณผู้ชมครับเมื่อมาที่วัดเนินสุทธาวาสแล้วนะครับต้องไม่ลืมครับที่จะมาที่วิหารหลวงพ่อโตเพื่อที่จะมากราบสักการะนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อโตหรือว่าพระอธิการโตครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดเนินสุทธาวาสและเมื่อพุทธศาสนิกชนท่านใดนะครับที่ได้มากราบไหว้ขอพรนะครับหรือว่ามาบนบานศาลกล่าวเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็มักที่จะนำไข่ต้มหรือว่าไข่หวานมาถวายกับท่านครับ ถึงแล้วครับผมคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับที่วัดใหญ่อินทารามแห่งนี้นะครับมีอายุเก่าแก่กว่า 600 ปีทีเดียวครับและภายในโบสถ์นะครับก็จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังซึ่งสวยงามมากๆครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้มาชมได้เห็นด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะครับซึ่งก็จะเป็นภาพวาดเกี่ยวกับทศชาติชาดกและพระเวสสันดรชาดกครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวัดธรรมนิมิตนะครับเป็นวัดวิปัสสนากรรมฐานที่นี่มีปูชนียสถานที่มีความสำคัญนั่นก็คือพระมงคลนิมิตเป็นพระพุทธรูปปรางประทับเรือครับมีความสูงถึง 34 เมตรทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับและที่จังหวัดชลบุรีนะครับยังมีวัดที่อยู่ใกล้เคียงกันที่คุณผู้ชมสามารถเดินทางไปสักการะบูชาไหว้พระขอพรได้เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นวัดเก่าโบราณวัดบางเป้งวัดตาล้อมวัดอูตะเภาวัดหนองศรีสงวนวัดอ่างศิลาและทั้งหมดนี้มาแค่จังหวัดชลบุรีที่เดียวพอแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมความงดงามของวัดที่อยู่ในชลบุรีแล้วนะครับไปไหว้พระไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันแล้วตอนนี้ผมยังมีบรรยากาศงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 13 ครับจัดขึ้นในวันที่ 15-18 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวมาให้ชมกันครับเป็นกิจกรรมแสดงนิทรรศการการท่องเที่ยวเคลื่อนที่ด้านวัฒนธรรมประเพณีที่ควรได้รับการอนุรักษ์พร้อมกับนำเสนอรูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายรวมทั้งสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและทั้งหมดนี้นะครับเป็นการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเกิดการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงภายในประเทศตลอดจนสร้างความรู้ความเข้าใจถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในด้านวิชาการและเผยแพร่ผลงานของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้ทราบถึงแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีอีกด้วยเช่นเดียวกันครับ
นี่คือบรรยากาศกรุงเทพยามเย็นเลยนะฮะ ชั้น 63 ครับ ห้องอาหารซีล็อกโคครับคุณผู้ชมครับกว่า 10 ปีนะฮะ โต๊ะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้คือมุมที่เป็นมุมพิเศษเลย แล้ววันนี้เดี๋ยวอาหารเขาจะเข้ามาเป็นชุดๆเลยนะฮะ มาแล้วนะฮะนี่นะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห
Sear foie gras with fig chutney and gingerbread ครับ
โอเคครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต ราดเลยครับผม เอาละฮะคุณผู้ชมครับลองตัวนี้เลยนะฮะ นี่คือตัวโฟกา ก็คือตับห่านนะครับ ผมหั่นมาเป็นอย่างนี้ก่อน นะครับ จากนั้นนี่ เบ็ดวางปั้งเสร็จปุ๊บ ผมจะหั่นตัวนี้ นี่นะฮะแล้วผมก็จะ วางแบบนี้ ผมชอบโฟกา เด็ดเด็ดมาก ตับห่านนุ่มมาก นุ่มมาก นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดู นี่คือเนื้อตับห่าน หอมมากอ่ะ
Snowfish Papillote and Pepperette.
ครับ อ๋อนี่นะฮะขั้นตอนนี้คือเริ่มต้นเนี่ยเขาจะตัดเอาน้ำออกมาก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ กลิ่นเครื่องเทศนี่พุ่งมาหาผมแล้วนะฮะ จะเอาน้ำซอสออกมาก่อนเหตุที่ผมว่าเขาที่ใส่ถุงเนี่ยคือเรื่องของการถนอมอาหารกับความร้อนนะฮะคุณผู้ชมครับ เปิดออกมาแล้วฮะ ด้านในนี่จะเป็น
เป็น bell pepper ครับผม แล้วก็ and garlic ครับ
โอ้โห อาหารที่นี่หน้าตาดีมากครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตลอง ผมจะเริ่มเปิดจากตัวเนื้อปลาก่อน รู้สึกจะเป็นเหมือนปลาหิมะนะครับ ผมจะชิมด้วยเนื้อปลาก่อนนะครับ เปล่าๆ ความสดของมันนะครับ มันหลุดออกมาเป็นริมๆเลยคุณผู้ชม แล้วตัวน้ำซอสของเขามันจะออกหวานๆนะฮะ แล้วมันแทรกเข้าระหว่างตัวเนื้อปลาที่ออกมาเป็นริมๆฮะ มันหอมมากเลยคุณผู้ชม แล้วบรรยากาศแบบนี้นะนี่คือกรุงเทพมหานครเลยครับ เข้าทางขวางอะ โอ้โห
La garlic lamb rack cook with thyme and garlic as
ครับเชิญเลยครับ
Noripa juice นะครับ
อันนี้เป็นแกะ ผมจะลองในส่วนที่ยังไม่โดนน้ำจิ้มก่อนนะครับ นี่ไงตามคาด โอ้ดูเนื้อเขาสิ ที่นี่เขาจะไม่ใช้ซอสเป็นมิ้นท์นะคุณผู้ชมครับ นี่ดูเนื้อแกะเขาด้วย โอ้โห นี่เลย อร่อย คือ ปกติแกะมันจะต้องเป็นซอสแบบเป็นมิ้นท์เป็นเหมือนเจลอะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ว่าที่นี่ซอสเขาไม่ใช่อะให้รสคนไทยอะฮะคุณผู้ชมครับ มันจะมีออกเค็มๆนิดนึงเพราะฉะนั้นตัวนี้ฝรั่งก็กินได้เราเองก็กินได้คนไทยก็กินได้ เพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าแลมกินยากไหมถ้าคนไทยแท้ๆจะไม่ค่อยชอบ แต่อย่างพวกผมอะผมชอบเพราะว่ามันเป็นของที่แบบ ทำยากนะ แล้วทำให้อร่อยยากทำให้ไม่เหม็นสาบยาก ที่นี่ทำได้ครับซีล็อกโคครับชั้น 6 ชั้น 63 ของห้องอาหารซีโรโคนี่เป็นคำตอบที่ดีเลย เพราะบางทีเวลาผมเหนื่อยจัดๆ ที่นี่เขาเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละฮะในช่วงนี้ครับคนไทยมีไอเดียครับ น้องเอฟรออยู่ ไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับกลับมาพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพอีกครั้งหนึ่งในช่วงคนไทยมีไอเดียนั่นเองครับช่วงที่แล้วคุณผู้ชมไปเที่ยวกับพี่อ้อมาเป็นไงบ้างครับสนุกใช่ไหมครับแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะผมเชื่อว่าพี่อ้อนะครับเวลาเขาพาไปไหนเนี่ยเขาจัดเต็มตลอดนะฮะลุยไปทุกที่ทุกแห่งนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ประทับใจกับสถานที่ท่องเที่ยวครับและเมื่อเที่ยวเสร็จแล้วคุณผู้ชมต้องหิวใช่ไหมครับเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาหารการกินเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยนะครับอาหารการกินหลักของเราก็คือข้าวนั่นเองครับและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำข้าวกล้องงอกครับข้าวกล้องงอกเนี่ยนะครับเป็นข้าวที่มีสารอาหารกาบ้าครับซึ่งเป็นสารที่จะช่วยให้เรานั้นมีความทรงจำที่ดีนะครับแล้วก็มีความทรงจำที่ยาวนานไม่หลงไม่ลืมแต่ว่ากระบวนการผลิตข้าวกล้องงอกเป็นอย่างไรนะครับยากขนาดไหนหรือว่าง่ายแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปพบเจอกับคนไทยมีไอเดียวันนี้กันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ในช่วงต้นนะครับว่าคนไทยมีไอเดียวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาว่ากันด้วยเรื่องของข้าวล้วนๆครับซึ่งกว่า 60% นะฮะอาชีพของคนไทยเนี่ยก็คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั่นเองครับและวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับผู้ที่ปลูกข้าวกล้องงอกนะครับเพื่อสุขภาพมาพบกับเจ้าตัวกันเลยครับสวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับ
พี่ครับ
ครับผม
คือผมสงสัยมากว่าข้าวกล้องงอกเนี่ยนะครับมันแตกต่างจากข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวเหนียวหรือข้าวอะไรยังไงครับ
ข้าวกล้องคือข้าวที่กระเทาะเปลือกออกอย่างเดียว
ครับผม
และข้าวซ้อมมือก็คือกระเทาะเปลือกและขัดสีอีกนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็ข้าวสารก็คือขัด2ครั้ง3ครั้งจะเป็นขาวๆแบบนี้เลยข้าวกล้องงอกนี่ก็คือเราจะเพิ่มมูลค่าของข้าวไปอีกก็คือว่าจะเพิ่มสารอาหาร
ครับจนออกมาเป็นอย่างนี้ ครับ ครับ
คือตัวสำคัญคือสารกาบา
พี่มีแนวคิดยังไงทำไมถึงได้มาทำข้าวกล้องงอกครับ
ก็เพื่อสุขภาพนะครับผม
สำหรับข้าวนี่คือเราต้องบริโภคข้าวทุกวันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราบริโภคข้าวกล้องงอกก็จะมีประโยชน์
ใช่ ใช่สารกาบาจะสูงกว่าข้าวกล้องธรรมดา
ครับผม
10-15 เท่าเลยครับ
คือสูงกว่าตัวนี้
ใช่ครับ
10-15 เท่า
ครับผม
แล้วพอถัดมาเป็นตัวนี้แหละฮะ
เป็นซ้อมมือครับจะขัด
ครับผม
เยื่อหุ้มเมล็ดออกไปหน่อยนึงเยื่อหุ้มเมล็ดจะช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับระบบขับถ่าย
ครับ ขับถ่ายอ๋อคือใครที่ถ่ายยากถ่ายลำบากก็ต้องทานตัวนี้
มันจะไฟเบอร์สูง นั่นนะครับ ครับ
ก่อนจะมาบรรจุเดี๋ยวเรามาดูเมล็ดพันธุ์ข้าวชัดๆให้คุณผู้ชมได้เห็นข้าวกล้องงอกคือตัวนี้ถูกไหมฮะคือในนี้จะมีการสีหลายระดับถูกไหมแต่วันนี้คือข้าวกล้องงอกตัวที่มีประโยชน์มากที่สุดที่มีสารกาบ้ามากที่สุดคือตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับผมขออนุญาตนะครับหยิบขึ้นมาได้ไหมพี่1เม็ดนะ
ได้ครับ
ให้พี่วิทยาอธิบายหน่อยพี่ว่าแต่ละสัดส่วนก็คืออะไรบ้างตรงนี้คืออะไรเห็นมีอะไรงอกออกมาในพี่ตรงนี้
นี่แหละคือจมูกข้าวครับ
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
ครับที่มันงอกๆออกมานี่ก็คือส่วนของจมูกข้าวนะครับ
คือ ครับผมอ๋อเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อข้าวกล้องงอกเนี่ยสังเกตให้ดีคือต้องมีตรงนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับผมถ้าไม่มีตรงนี้ไม่ใช่ถูกปะ
ถูกต้องครับ
นี่มีการรวมตัวหรือว่ามีการตั้งกลุ่มอะไรกันไหมครับ
ก็มีสมาชิกอยู่ไม่ค่อยเยอะนะครับเนื่องจากพื้นที่เรามีจำกัดนะครับใน
ครับ อืม ครับผม
ก็มีอยู่ประมาณ
อ๋อ
5-6 ราย
ครับผม
ที่ร่วมกันแต่ว่าที่เอามาทำข้าวกล้องงอกก็จะมีผมเอามาทำ
อืม ครับผม
สมาชิกก็เป็นคนปลูกแล้วก็ทำข้าวกล้องธรรมดาบ้างแต่ส่วนข้าวกล้องงอกมันค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนและกรรมวิธีเยอะหน่อย
อ๋อ อืม ครับผม
ผม
แล้วในส่วนของช่องทางการตลาดบ้างพี่ตอนนี้มีการนำข้าวกล้องงอกเนี่ยไปจำหน่ายเป็นของฝากของจังหวัดชลบุรีที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็มีวางที่อบจ.นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีแล้วก็
ครับผม อืม
โอท็อป
ครับ
ไอ้ตรงพัดมอนะอมตะ
ครับผมอ๋อ
เนี่ยเป็นโซนของโอท็อป
ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นโซนโอท็อปใช่ไหมฮะ
ชลบุรี ไม่อยู่ที่โลตัสอมตะที่พัดมอ
ครับผมอ๋อสองที่
พัดมอ สองที่แล้วก็ที่
ครับผม
ปั๊มปตท.
ครับผม
แหลมฉบังนะครับ
อืมก็ทั้ง
ที่คีออสแหลมฉบังทั้งขาเข้าขาออกขาเข้ากรุงเทพจะมีจำหน่าย
ครับผม อืม
ทุกต้นเดือนนะครับ
อืมครับผม
เสาร์แรกของเดือน
อื
ตลอดปีนี้เลยครับ
ม ครับผมเอาละครับแหมพูดมาแบบนี้หากคุณผู้ชมจะเลือกดูเนี่ยคุณผู้ชมจะมั่นใจได้ยังไงมันจะต้องมีสัญลักษณ์ของมาตรฐานโอท็อปดูตรงไหนยังไงพี่มีมาตรฐานโอท็อปยังไงตรงไหนฮะ
ใช่ครับ ก็คือดูเบื้องต้นก็ดูในนี้ก่อน
ครับผม อ๋อนี่ในตัว packaging ก็จะมีตราโอท็อปตรงนี้
ครับผม นี่ครับมีตาโอท็อป
ครับผมแต่ตรา
แล้วก็มีสัญลักษณ์
ครับ
HR เป็นของแสงทิพย์
อ๋อครับแล้วตราโอท็อปนี่พี่ได้มาไงฮะ
ก็คือมันก็ผ่านขั้นตอนในการคัดสรรมานะครับ
ครับ อ๋ออ๋อนี่อันนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ตอนนี้เราคัด ใช่ครับ
อ๋อนี่มีใบรับรองนะครับผม
ครับอันนี้เป็นใบรับรองเพิ่งได้เป็นโอท็อป5 ดาวของปีนี้เลยครับปี 56เลยครับ
นี่ อืม ครับ โอ้โหภูมิใจไหมครับพี่
ภูมิใจมากเลยครับ
ครับแหมเอาละครับปิดท้ายนะครับอยากให้พี่วิทยาเนี่ย เชิญชวนคุณผู้ชมมาทานข้าวกล้องงอกกันนะครับว่าทานแล้วดียังไงมีประโยชน์ยังไงทำไมถึงต้องทานข้าวกล้องงอกครับ
ใช่ครับ
เชิญครับ
ครับผมก็อยากเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับมาหันมาทานข้าวกล้องงอกกันเพื่อจะได้สุขภาพดี เพราะว่าอาหารการกินทุกวันนี้ก็ล้วนมีแต่เคมี
ครับผมแหมวันนี้นะครับขอบคุณพี่วิทยามากๆเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอบคุณคือขอบคุณที่พี่อดทน
ครับผม
แล้วก็ต้องแบบเหนื่อยอะในการทำข้าวให้ผู้บริโภคที่เป็นคนไทยได้ทานของดีๆ
ครับผม
จะได้มีสุขภาพที่ดีขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดหล่อมากพี่
มีความสุขครับกับบรรยากาศแบบนี้ฮะฝากไว้ด้วยครับ Tower Club at เลอบัวครับ ห้องอาหารซีล็อกโคชั้น 63 ครับ เอาละพบกันใหม่สัปดาห์หน้าฮะคุณผู้ชมครับ กับรายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์นะฮะ 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ ผมขออนุญาตอิ่มเอมกับบรรยากาศแบบนี้ก่อนครับ นานๆมาที สวัสดีครับ